กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน ก็จะเป็นตอนที่ 28 แล้วนะครับ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลย และถ้าหากขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละฉากพร้อมกันแล้วเราก็เริ่มสปอยตอนที่ 28 กันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับ มีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละ บอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ หลังจากจบการประลอง ผู้โสเสวียนก็ได้มาถามพวกพระเอกว่า รู้ไหมว่าทำไมที่หน้าโรงเรียนถึงได้มีรูปปั้นของทั้ง 7 ประหลาด เซลเซียวก็ได้บอกว่าเพราะพวกเขาเหล่านั้นคือนักเรียนทั้ง 7 คนที่ก่อตั้งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แห่งนี้ นอกจากนี้พวกเขาก็ยังเป็นตัวแทนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เลยครับ และได้เข้าประลองกับโรงเรียนระดับสูงชั้นยอดทั่วราชอาณาจักรและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แห่งนี้ จนกลายมาเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ สรุปก็คือตัวแทนของโรงเรียนที่จะเข้าร่วมประลองกับโรงเรียนอื่นๆนั้นล้วนแต่มีชื่อว่า7ประหลาดแห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในตอนนั้นสวีซานซื่อก็ได้กล่าวชมทั้ง7ประหลาดในยุคนี้ให้กับพระเอกของเราฟังเลยครับเพราะทั้ง7ประหลาดทุกคนล้วนแต่มีความสามารถทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมาเซียวเถาเฉินจือเฝิงหลิงลั่วเฉินห้าวเสวียน และก็ยังมีรุ่นพี่อีก3คนที่ไม่ธรรมดาแถมสวีซานซื่อนั้นก็ยังได้ยินมาว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเคยเป็นผู้เข้าร่วมในงานประลองรอบที่แล้ว และทำผลงานออกมาได้โดดเด่นในฐานะทีมสำรองเมื่อไหร่ข้าจะได้เป็นแบบนั้นบ้างนะจนในตอนนั้นผู้อาวุโสเสวียนก็ได้กล่าวขึ้นมาว่า ฉะนั้นแล้วในการประลองในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะคัดเลือกทีมสำรอง7ประหลาดแห่งโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั่นก็หมายความว่าพวกวีฮาวทั้ง7ในตอนนี้เนี่ยก็คือทีมสำรองนั่นเองทำเอาพวกวีฮาวที่ได้ยินภาพนั้นก็พากันดีใจใหญ่เรียกได้ว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดของนักเรียนเลยก็ว่าได้ พวกเขาไม่นึกเลยว่าการประลองในครั้งนี้เนี่ยจะมีเรื่องอย่างมาเซอร์ไพรส์แบบนี้ ซึ่งพวกวีฮาวนั้นก็มีเวลาเตรียมตัว1เดือนเลยครับก่อนที่จะออกไปประลองกับโรงเรียนอื่นๆและในขณะที่พวกเป่ยๆกำลังเดินทางกลับห้องกันอยู่นั้นเซียวเซียวเธอก็นึกเป็นห่วงวีฮาวกับหวังตงเลยครับเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยถูกผู้อาวุโสเสวียนเรียกตัดมาที่พวกวีฮาวผู้อาวุโสเสวียนก็ได้กล่าวชื่นชมพวกวีฮาวในการประลองในครั้งนี้เลยครับมันทำให้เขานั้นตะลึงมากแต่ถึงแม้ว่าท่าประสานนั้นจะมีพลังที่รุนแรงก็จริงแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากศัตรูหลบได้ล่ะไม่เพียงแต่จะไม่สามารถกำจัดศัตรูได้แต่มันยังจะทำให้พวกเจ้าสูญเสียพลังยุทธไปทั้งหมดอีกและแบบนั้นพวกเจ้าจะแน่ใจได้ยังไงว่าจังหวะไหนควรจะปล่อยท่าประสานนั้นออกมาพวกวีฮาวที่เห็นแบบนั้นก็มองหน้ากันแหละครับระหว่างนั้นวีฮาวก็ได้บอกกับผู้อาวุโสเสวียนว่าถ้าจะอธิบายเนี่ยคงยากงั้นข้าขอทำให้ท่านเห็นเลยจะดีกว่าว่าแล้วเพศก็ได้ใช้จิตตรวจจับแบ่งปันทั่วทั้งบริเวณที่พวกเขายืนอยู่นั้นก็อยู่ภายใต้การรับรู้ของวีฮาวทันทีผู้อาวุโสเสวียนที่เห็นแบบนั้นก็ตะลึงมากนี่คือคำสั่งของวิญญาจารย์สายควบคุมสินะแต่ผู้อาวุโสเสวียนนั้นก็ต้องแปลกใจทักษะนี้มาจากวงแหวน10 ปีจริงหรือมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนี่เมื่อคิดได้แบบนั้นผู้อาวุโสเสวียนก็ลองตรวจสอบวีฮาวดูเลยครับเพราะทักษะวิญญาณนี้อย่างน้อยๆก็ต้องมีวงแหวนหมื่นปีขึ้นไปถึงจะสามารถใช้มันได้แต่ว่าวงแหวนแรกจะมีหมื่นปีได้ยังไงกันทางด้านพวกปิงปิงที่อยู่ในห้วงจิตของวีฮาวพวกเขาก็รู้สึกถึงเจตนาฆ่าของผู้อาวุโสเสวียนละฮะทางด้านผู้อาวุโสเสวียนที่ลองตรวจสอบดูในตอนนี้เนี่ยก็คิดว่า วีฮาวนั้นอาจจะเป็นสัตว์วิญญาณที่แปลงกายมา และในตอนนั้นเองผู้โซเสวียนก็ได้ถามกับหวีฮาวว่าทำไมหวีฮาวนั้นถึงมีวิญญาณยุทธสายควบคุมและสายโจมตีได้ มีเพียงแค่วงแหวนวิญญาณแสนปีเท่านั้น ถึงจะสามารถใช้ทักษะ2อย่างนี้ได้ อย่าบอกนะว่าเจ้าคือสัตว์วิญญาณที่แปลงกายมา ทางด้านหวีฮาวที่โดนพลังของผู้โซเสวียนกดดันในตอนนี้เนี่ยก็เจ็บปวดมากๆแล้วฮะ จนในตอนนั้นหวีฮาวก็ต้องบอกกับผู้โซเสวียนว่าเขานั้นคือศิษย์จากสำนักถัง ในปีศาจสีม่วงของสำนักถังได้ผสมผสานเข้ากับดวงตาปราณของเขา ผู้โซเสวียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อเลยครับ เกิดการกลายพันธุ์ของวิญญาณอย่างนั้นหรือ แต่ผู้โซเสวียนที่ไม่อยากจะเชื่อเนี่ยก็ต้องยอมจำใจเชื่อเลยครับ เพราะเขาที่ตรวจสอบหวีฮาวมาแล้วก็ไม่พบสิ่งใดผิดปกติ ถึงแม้ว่าหวีฮาวจะมีวงแหวน10 ปีก็เถอะ แต่ว่าวงแหวน10 ปีของหวีฮาวนั้นแปลกประหลาดยิ่งนัก พละกำลังของมันนั้นรุนแรงกว่าวงแหวนวิญญาณ10 ปีธรรมดา แม้กระทั่งวงแหวน 1,000 ปีนี่ก็ยังเทียบไม่ติด แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ผู้โซเสวียนเชื่อนั้น ก็เป็นสีของวงแหวนวิญญาณนั่นเอง เพราะว่าสีของวงแหวนวิญญาณนั้นจะไม่สามารถปลอมแปลงได้ และจากการตรวจสอบแล้วก็พบว่าวงแหวนวิญญาณของหวีฮาวนั้นเป็น10 ปีโดยแท้จริง เทียนเมืองที่อยู่ข้างในห้วงจิตของหวีฮาวเนี่ยก็เยาะเย้ยเลยครับ มนุษย์อย่างเจ้าคงคิดไม่ถึงหรอกว่าสีของวงแหวนวิญญาณล้านปีกับวงแหวน10 ปีนั้นคล้ายกัน แต่ในตอนนั้นปิงปิงก็สังเกตเห็นว่าผู้โสเสวียนคนนี้นะก็เก่งกาจน่าดูเลย ถึงขั้นเกือบจะรู้ตัวจริงของปิงปิงได้เลยนะ หลังจากนั้นผู้โสเสวียนก็ได้บอกให้พวกหวีฮาวนั้นไปพักและเตรียมตัวที่จะลงแข่ง และข้าก็หวังว่า 5 ปีหลังจากนี้ พวกเจ้าจะเติบโตขึ้นมาเป็นทีมที่ได้รับการคัดเลือกนะ พวกหวีฮาวก็ตอบรับ หลังจากนั้นในขณะที่พวกหวีฮาวกำลังกลับหอ พวกเขาก็ได้พบเข้ากับพวกเป่ยๆที่กำลังรอพวกเขาอยู่ ระหว่างนั้นชัยโถก็ได้เข้ามากล่าวชื่นชมพวกหวีฮาวเลยครับว่าคีย์หลักในการชนะในการประลองในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นพวกหวีฮาวนี่แหละมันเป็นเช่นนั้นเลยครับศิษย์พี่จากไม่มีพวกท่านคอยหลอกล่ออีกฝ่ายแล้วก็ถึงแม้ว่าทักษะภาษาพลังยุทธของพวกข้านั้นจะแข็งแกร่งก็จริง แต่ถ้าหากใช้ไม่โดนมันก็เท่านั้น ดีไม่ดีพวกข้าอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกคัดออกก็เป็นได้ ทั้งหมดก็ต้องขอบคุณพวกศิษย์พี่นะ และอย่างที่พวกศิษย์พี่มารอพวกหวีฮาวเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นอยากจะทราบวันเดือนปีเกิดของพวกหวีฮาวด้วยนั่นเอง เพราะซานซื่อได้เสนอกับทุกคนว่า หลังจากนี้เนี่ยพวกเขาจะเดินตามรอยเจ็ดสัตว์ประหลาดรุ่นแรกอย่างพวกถังซานนั่นเองว่าแล้วพวกหวีฮาวก็เริ่มแนะนำตัวพร้อมกับวันเดือนปีเกิด ซึ่งไปเปิดเนี่ยก็เป็นผู้อาวุโสสุดเลยครับก็คือศิษย์พี่ใหญ่ โดยศิษย์พี่รองเนี่ยก็จะเป็นไช่โถศิษย์พี่สามเนี่ยก็จะเป็นซิวซานซื่อนะครับและศิษย์คนที่สี่ก็จะเป็นเจียงหนานหนานคนที่ห้าก็จะเป็นเสี่ยวเสี่ยวหกก็เป็นหวีฮาวของเราแล้วก็เจ็ดคือหวังตงที่เป็นน้องเล็กสุด ซึ่งระหว่างนั้นก็มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือไช่โถเนี่ยตัดสินใจที่จะเข้าร่วมสำนักถังเลยครับเพราะเขาอยากจะวิจัยเกี่ยวกับอาวุธลับของสำนักถังเพราะไม่นานมานี้เขาสังเกตเห็นว่าอาวุธลับของสำนักถังและก็อาวุธวิญญาณปัจจุบันเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันอยู่ไช่โถก็เลยคิดจะเอาทั้งสองอย่างนั้นมาผสานร่วมกันเพื่อให้เกิดเป็นสุดยอดอาวุธที่แข็งแกร่งขึ้นมานั่นเองและในเย็นวันนั้นพวกเขาก็ได้ไปเลี้ยงฉลองต้อนรับศิษย์ใหม่ของสำนักถังอย่างไช่โถนั่นเองทั้งอย่างที่เป็นเจ้าสำนักถังเนี่ยก็มาเป็นเจ้าภาพในงานนี้ด้วยเธอก็ดีใจออกหน้าออกตามากเลยแต่ภายในใจเธอนั้นก็รู้สึกเศร้าแปลกๆที่เห็นพวกใบเปิดนั้นพัฒนากันอย่างก้าวกระโดดแต่ว่าเธอนั้นยังย่ำอยู่กับที่ระหว่างนั้นไปเปิดก็ได้พูดขึ้นมาว่าพูดถึงการเป็นตัวสำรองของเจ็ดสัตว์ประหลาดแล้วหลังจากนี้พวกเขาก็ต้องเข้าเรียนในห้องปกติและก็ยังต้องไปรับการสอนพิเศษจากผู้อาวุโสเสวียนอีกด้วยและครึ่งเดือนต่อมาพวกวีหาวก็ถูกผู้อาวุโสเสวียนติวเข้มกันอยู่ตลอดละฮะจนในตอนนี้พวกเขาก็เริ่มจะประสานงานเป็นทีมมากขึ้นและพลังยุทธก็เลื่อนระดับขึ้นมาอีกด้วยและผู้อาวุโสเสวียนเองก็ดูท่าว่าจะพอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมามากและหลังจากนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันที่พวกวีหาวนั้นจะต้องออกไปประลองกับพวกโรงเรียนต่างๆในฐานะตัวสำรองของเจ็ดสัตว์ประหลาดผู้อาวุโสเสวียนก็เลยจะใช้จังหวะนี้เพื่อแนะนำให้พวกวีหาวทำตัวคุ้นเคยกับพวกตัวหลักเช่นพวกหมาเสี่ยวเทานั่นเองไม่นานพวกศิษย์พี่ทั้ง7นั้นก็ได้เปิดตัวกันออกมาอย่างเท่เพียงแค่จะออกมาหารุ่นน้องเนี่ยก็ทั้งขิงทั้งแข็งกันออกมา พอมาถึงเนี่ยมาเซียวเทาก็ขยิบตาให้หวีหาของเราก่อนเลยทำเอาหวังตงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็ไม่พอใจมากแล้วฮะหลังจากนั้นพวกศิษย์พี่ทั้ง7ก็เริ่มแนะนำตัวกัน คนแรกเนี่ยเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมเหยาห่าวเฉินระดับพลังยุทธ55 คนที่2นะครับหลิงหลัวเฉินระดับ 55 เช่นกัน 3 เฉินจื่อเฟิงระดับที่ 57 4 กงหยางโม่ระดับพลัง 59 5 เสี่ยซีระดับพลังอยู่ที่ 56 และคนที่ 6 ไต้เหยาเหิงระดับพลัง 64 ทำเอาหวีหาวที่ได้ยินชื่อนั้นก็รู้สึกแค้นเคืองขึ้นมาทันทีเลยครับเพราะว่าไต้เหยาเหิงนั้นเป็นลูกชายคนโตของตระกูลไปและเป็นพี่ชายของไต้หัวปินนั่นเองและศิษย์พี่คนสุดท้ายคนที่ 7 นั่นก็คือหมาเสี่ยวเถาระดับพลังอยู่ที่ 67 หวังตงที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกชื่นชมศิษย์พี่ทั้ง 7 เลยครับเพราะในการประลองกับโรงเรียนต่างๆเนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องอายุอยู่นั่นก็แสดงว่าพวกศิษย์พี่พวกนี้เนี่ยมีอายุไม่เกิน 20 ด้วยซ้ำเก่งมากเลยครับที่มาถึงระดับนี้ด้วยอายุเพียงเท่านี้ได้หลังจากที่แนะนำตัวกันเสร็จแล้วผู้โสเสวียนก็อยากจะให้มีการแข่งกระชับมิตรกันเกิดขึ้นระหว่างทั้ง2ทีมเลยครับเพราะอีกไม่กี่วันก็จะเริ่มออกไปประลองกับโรงเรียนต่างๆและถือว่าเป็นการฝึกซ้อมภายในตัวเลยละกันทำเอาหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวลมากให้ไปแข่งกับศิษย์พี่ที่มีพลังระดับนั้นเนี่ยนะไม่ต่างอะไรกับส่งไปตายชัดๆแต่ในตอนนั้นผู้โสเสวียนก็ได้บอกว่าการประลองในครั้งนี้เขาจะให้แข่งแบบผสมโดยจะแบ่งทีมออกเป็น2ทีมนะครับก็คือทีมของหมาเสี่ยวเถาและต้าเหยาเหิงและหมาเสี่ยวเถาที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยจะมีสิทธิ์เลือกสมาชิกในทีมหลักเนี่ย2คนและก็ทีมสำรองอีก4คนส่วนต้าเหยาเหิงนั้นสามารถเลือกทีมหลักได้3คนและทีมสำรองอีก3โดยหมาเสี่ยวเถานั้นก็เปิดด้วยกงหยางโม่กับหวีฮาวของเราแหละฮะทำให้หลิงหลัวเฉินที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้สึกสงสัยมากว่าทำไมหมาเสี่ยวเถาถึงได้เลือกผู้ที่อ่อนแอที่สุดอย่างหวีฮาวมาอยู่ในทีมโดยทางหวังตงเนี่ยก็ไม่พอใจอีกแล้วแหละฮะหวังตงก็คิดว่าหมาเสี่ยวเถาเนี่ยคงอยากจะปกป้องเพกไว้ในอ้อมแขนแน่ทางด้านต้าเหยาเหิงเนี่ยก็ได้เลือกเฉินจื้อเฟิงเลยครับและก็ซานซื่อทั้งสองเนี่ยก็เลือกทีมไปเรื่อยๆจนในตอนนี้เนี่ยก็เหลือเพียงแค่เสี่ยวๆกับหวังตงแล้วหวังตงเนี่ยก็รู้สึกเป็นกังวลมากเลยครับว่าเขาจะได้อยู่ทีมเดียวกับหวีห่าวหรือเปล่าแต่หวังตงก็คิดว่าหมาเสี่ยวเถาเนี่ยคงจะไม่เลือกเขาแน่จนในตอนนั้นหมาเสี่ยวเถาก็ได้เอ่ยชื่อหวังตงทำเอาหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็กระโดดโลดเต้นดีใจมากแต่พอรู้สึกตัวว่าทุกคนกำลังมองอยู่เนี่ยก็รู้สึกเขินอายไปอย่างยิ่งส่วนทางสวีซานซื่อก็ดีใจมากเลยครับที่เจียงนาหนามาอยู่ทีมเดียวกับเขาก็คือทีมของไต้เหยาเหิงนั่นเองสรุปก็คือทีมของหมาเสี่ยวเถาเนี่ยก็จะมีหวีห่าวกงหยางโม่เป่ยเป่ยไช่โถหวังตงแล้วก็เสี่ยซีส่วนทางด้านไต้เหยาเหิงเนี่ยก็จะมีซานซื่อนะครับเจียงหนานหนานเสี่ยวเสี่ยวหลิงหลัวเฉินเฉินจือเฟิงและเหยาห่าวเฉินและเมื่อเลือกทีมกันเสร็จแล้วผู้โสเสวียนก็ให้เวลาทั้งสองทีมวางกลยุทธ์กัน10นาทีหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มแลกเปลี่ยนฝีมือกันได้และแม้ว่าในการแข่งในครั้งนี้จะเป็นการแข่งกระชับมิตรก็เถอะแต่ว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งนั่นก็คือชัยชนะและการกระชับมิตรนั้นอยู่อันดับ2หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็เริ่มไปประชุมกันโดยมาเซลเทาเนี่ยก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเธอจะรับมือกับต้าเหยาเหิงเองแน่นอนว่าเธอก็ไม่สามารถจัดการกับต้าเหยาเหิงในเวลาอันสั้นได้แน่เพราะฉะนั้นมาเซลเทาก็เลยอยากจะให้เสี่ยซีรับมือกับเฉินจือเฟิงเสี่ยซีที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถามถึงลิงหลัวเฉินเลยครับเพราะว่าเธอเองก็ไม่ธรรมดาเช่นกันแต่มาเซลเทาก็ได้บอกว่าลิงหลัวเฉินนั้นเธอมีห้าวเฉวียนคอยคุ้มกันอยู่และความสามารถของห้าวเฉวียนนั้นก็สามารถยับยั้งเสี่ยซีได้ฉะนั้นแล้วถ้าหากเสี่ยซีเข้าไปปะทะกับคนพวกนั้นเธอจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเอาได้และมาเซลเทาก็ให้เป่ยเป่ยช่วยเสี่ยซีอีกแรงหนึ่งเลยครับเพื่อให้จัดการกับเฉินจือเฟิงให้เร็วที่สุดส่วนไช่โถนั้นจะเป็นคนลอบโจมตีจากด้านใน แล้ววีฮาวเนี่ยจะเป็นคนคอยสั่งการทีม ระหว่างนั้นหวังตงก็มีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามกับมาเสี่ยวเทาเลยครับเพราะหวังตงได้ยินมาว่าในบรรดาเจ็ดประหลาดแห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นมีคนที่อยู่แผนกอาวุธวิญญาณหนึ่งคนนี่แต่ว่าในตอนนี้เขาคนนั้นหายไปไหนหรอมาเสี่ยวเทาก็บอกว่าเคยมีแต่ว่าในตอนนี้เขาถูกคัดออกแล้วล่ะทีมของพวกเรานั้นขาดคนอื่นได้แต่ว่าสายอาวุธวิญญาณนั้นไม่เหมาะสมให้อยู่ในทีมนี้ชัยโทที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจเลยครับแต่ถึงกระนั้นชัยโทก็คิดจะใช้งานประลองในครั้งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเจ็ดประหลาดแห่งโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในยุคนี้สายอาวุธวิญญาณจะเป็นเจ็ดประหลาดได้หรือไม่มาเสี่ยวเทาก็บอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำว่าแล้วเธอก็ได้เดินจากไปทันทีและหลังจากที่วางกลยุทธ์กันเสร็จแล้วพวกเขาก็นำมาลงสนามกันผู้โซเสวียนก็เป็นผู้คุมกฎในการประลองในครั้งนี้และทันทีที่เสียงประกาศประลองได้เริ่มขึ้นตอนที่ 18 ก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ <laughs> การประลองจะเป็นยังไงต่อไปก็ไว้รับชมกัน EP หน้านะครับเอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 18 ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยและถ้าหากทุกท่านชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้สิวครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยหากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยโดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานไว้นะครับมีกี่ภาคก็ลงทุกภาคมันนั่นแหละบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆเลยอ่ะอย่าลืมพากันไปสมัครระบบสมาชิกเพื่อมาเป็นครอบครัวซีดัตด้วยนะครับ